หมดปัญหาเวลาลากลูกศร เวลาทำ flow chart หรือว่าทำขั้นตอนกระบวนการทำงาน แล้วมันไม่ไปด้วยกัน บางทีเราทำลูกศรใช่ไหมครับ เราขยับกล่องนี้ปั๊บ เฮ้ย ลูกศรมันไม่ไปตามเราแบบอัตโนมัติ ผมแนะนำเครื่องมือสุดเจ๋งครับที่ผมใช้ตลอดเวลาเลย มันคือ Canva นั่นเองครับ แต่ไม่ใช่ Canva ธรรมดานะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า Canva whiteboard ครับ เริ่มต้นก่อนเลยครับ คุณเข้าที่ canva.com ครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีเมนูที่ชื่อว่า whiteboard ครับ คุณกด whiteboard 1 ครั้ง พอคุณเข้า whiteboard เสร็จปั๊บเนี่ย คุณก็สามารถใช้ฟีเจอร์ต่างๆของ Canva ได้เหมือน Canva ปกติเลย เข้าไปที่ Element นะครับ แล้วกดคำว่า Shape ผมเลือกกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมา กล่องสี่เหลี่ยมนี้สมมุติผมว่ามันคือบล็อก 1 ผมก็เขียนว่าบล็อก 1 ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดผมอยากจะสร้างกล่องถัดไปล่ะ โดยที่มีลูกศร ผมกดที่กล่องครับ จากนั้นกดลูกศรลงมา มันจะมีกล่องโผล่ขึ้นมาทันที เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็สามารถใส่คำว่าบล็อก 2 ได้ หรือถ้าเกิดมีขั้นตอนการทำงานใน step ถัดไปนะครับ ผมก็สามารถกดคลิกอีกครั้งหนึ่งใส่ลูกศรเข้ามาบล็อก 3 ได้ พอเราทำขั้นตอนอย่างเงี้ย มันจะทำให้เวลาเราขยับ เนี่ย เห็นไหม ขยับไปไหนมาไหนเนี่ย ลูกศรมันก็จะยังเลื่อนตามไปอัตโนมัติ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งลากเส้นลากเส้นให้เสียเวลาครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Canva whiteboard นะครับ ผมชอบใช้มากๆในการทำงานร่วมกัน เพราะฟีเจอร์จริงๆของมันเนี่ย มันไม่ได้ทำงานคนเดียวเนาะ มันสามารถทำงานกับเพื่อนเราพร้อมๆกันในหลายๆคนได้ เพียงคุณกดคำว่าแชร์ จากนั้นคุณก็กด Access นี้นะครับ ให้ไปสำหรับ anyone with link สามารถที่จะ edit ได้ คอมเมนต์ได้ หรือ view ได้ และนี่คือ 1 ฟีเจอร์ง่ายๆจาก Canva ครับ ตอนนี้เองผมกำลังจะมีงานอีเวนท์ที่ชื่อว่า Thailand E-commerce Expo ในวันที่ 15-16 สิงหาคมนี้แล้วนะครับ ตอนนี้คนลงทะเบียนมาเยอะมากๆแล้ว ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ งานนี้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มีเหล่ากูรู speaker ต่างๆ มากกว่า 40 คนนะครับ พร้อมมาสอนมาให้ความรู้คุณ พิมพ์คำว่าสนใจ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่งานครับ